สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยเจาะลึกกันเรื่องเทคโนโลยีปืนพกในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่กำลังจะเปลี่ยนไปเยอะเลยจากที่เราคุ้นเคยว่าเป็นแค่กลไกธรรมดาธรรมดา
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นอุปกรณ์ที่เอ่อเริ่มมี AI หรือปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยคิดช่วยวิเคราะห์แล้ว
ค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองมาก ๆ เลยนะคะ คือ AI เนี่ยกำลังจะเข้ามาเพิ่มทั้งเรื่องความแม่นยำ ความปลอดภัย แล้วก็เอ่ออาจจะถึงขั้นช่วยประเมินสถานการณ์รอบตัวได้ด้วย
โห ฟังดูน่าสนใจมาก
แต่แน่นอนค่ะ พอมีเทคโนโลยีใหม่ ๆ แบบนี้เข้ามา มันก็ต้องมีคำถามใหม่ ๆ ที่ท้าทายตามมา ทั้งในเชิงเทคนิคแล้วก็เรื่องจริยธรรมด้วย
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นหลักที่หลายคนคงอยากรู้ก่อนเลย AI เนี่ยมันช่วยให้ปืนแม่นขึ้นได้ยังไงครับ มันเหมือนมีเอ่อสมองกลเล็กๆ คอยคำนวณให้เราตลอดเวลาเลยหรือเปล่า
อธิบายง่าย ๆ ก็คล้าย ๆ แบบนั้นละค่ะ คือระบบ AI ในปืนเนี่ยมันจะคอยประมวลผลข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่ติดอยู่
เซนเซอร์
ใช่ค่ะ เช่นระยะห่างถึงเป้าหมาย การเคลื่อนที่ของเป้า ลม หรือแม้แต่แรงโน้มถ่วง แล้วมันก็จะคำนวณค่าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเล็ง
อ๋อ
แต่ที่น่าสนใจจริง ๆ แล้วก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็คือระบบอย่าง เอส เอ็ม เอช Hopper นะคะ อันนี้คือย่อส่วนเทคโนโลยีมาจากที่ใช้ในกองทัพเลย
เอส เอ็ม เอช Hopper
ค่ะ ระบบนี้ใช้กล้องความละเอียดสูงบวกกับ AI ช่วยล็อกเป้าหมายให้อัตโนมัติเลยนะคะ
ล็อกเป้าอัตโนมัติ
ใช่ค่ะ แม้ว่าเป้าหมายจะเคลื่อนที่ หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนแบบ มีอะไรบังเยอะๆ ก็ยังพอทำงานได้
โอ้โห ฟังดูเหมือนในหนังในเกมเลยนะ การล็อกเป้าอัตโนมัติแบบนั้น ในชีวิตจริงนี่มันเพิ่มประสิทธิภาพได้ขนาดไหนครับ
จุดที่เปลี่ยนเกมจริง ๆ เลยนะคะ คือเรื่องระยะหวังผลค่ะ
ระยะหวังผล
ค่ะ ปกติปืนพกเราจะใช้ป้องกันตัวระยะใกล้ ๆ ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ระบบแบบนี้เนี่ยเขาเคลมว่าสามารถเพิ่มระยะยิงหวังผลของปืนพกได้ถึง สามร้อย เมตรเลยทีเดียว
สามร้อย เมตร นี่มันระยะปืนไรเฟิลเลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะที่บอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนบทบาทของปืนพกไปเลย คือจากเดิมเป็นแค่อาวุธ ป้องกันตัวระยะประชิด กลายเป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้หลากหลายขึ้นมาก
น่าสนใจมากครับ แล้วก็เหมือนเคยได้ยินว่า AI ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตัวปืนเท่านั้น แต่เริ่มมีการนำไปใช้ในการตรวจจับภัยคุกคามในที่สาธารณะด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน อย่างเช่นบริษัท Zero Eyes ที่เขาพัฒนาระบบ AI ที่ใช้วิเคราะห์ภาพจากกล้อง ซี ซี ที วี แบบ real time เลยนะคะ
เพื่ออะไรครับ
เพื่อตรวจจับคนที่กำลังถืออาวุธปืนในที่สาธารณะค่ะ
อืม
แต่ที่มันเหนือกว่าการแค่เห็นปืนก็คือ AI เนี่ยถูกฝึกให้แยกแยะพฤติกรรมที่น่าสงสัยได้ด้วย
พฤติกรรมน่าสงสัยเช่นอะไรบ้างครับ
เช่น การยกปืนขึ้นเล็ง หรือท่าทีที่พยายามจะซ่อนอาวุธ หรือการเดินเข้าใกล้ฝูงชนในลักษณะที่ผิดปกติอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
มันเลยเป็นการป้องกันเชิงรุก คือพยายามจะแจ้งเตือนเจ้าหน้าที่ก่อนที่เหตุร้ายจะเกิดขึ้นจริงค่ะ
แต่ขอกลับมาที่ตัวปืนนิดหนึ่งนะครับ การที่มันช่วยเล็งช่วยคำนวณให้สักขนาดนี้เนี่ย มันใกล้เคียงกับการเป็นปืนอัตโนมัติเต็มตัวที่แบบ ยิงเองได้เลยหรือยังครับ
อืม
ณ ปัจจุบันนี้นะคะ เทคโนโลยียังเน้นให้ Ai ทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้ช่วยนักบิน หรือ Co-pilot มากกว่าค่ะ
ผู้ช่วยนักบิน
ค่ะ คือ Ai จะช่วยแนะนำ ช่วยปรับมุม ช่วยคำนวณแรงถีบอะไรพวกนี้ แต่ว่าการตัดสินใจสุดท้ายที่จะเหนี่ยวไกเนี่ยยังเป็นของมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อ ยังไงคนก็ต้องเป็นคนสั่งยิง
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นหลักการสำคัญมาก ๆ ทั้งในเรื่องความปลอดภัย แล้วก็เรื่องความรับผิดชอบทางกฎหมายด้วย
เข้าใจครับ คือ Ai มาช่วยลดข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดจากความเครียด ความเหนื่อยล้าหรือปัจจัยอื่น ๆ แต่คนยังต้องเป็นคนควบคุมอยู่เสมอ
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งพอมี Ai เข้ามาเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจสำคัญสำคัญแบบนี้ โดยเฉพาะเรื่องความเป็นความตายเนี่ย ประเด็นเรื่องจริยธรรมก็ตามมาแน่นอนเลย
แน่นอนค่ะ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่ที่ถกเถียงกันเยอะมาก คำถามสำคัญเลยก็คือเรื่องความรับผิดชอบนะคะ
ความรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมา เช่น ยิงผิดคน หรือ Ai ทำงานผิดพลาด ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ ผู้ผลิต คนเขียนโปรแกรม หรือเจ้าของปืน
อืม นั่นสินะครับ
เรื่องนี้มันเชื่อมโยงโดยตรงกับประเด็นเรื่องอาวุธอัตโนมัติสังหาร หรือ แอล เอ ดับเบิลยู เอส ที่กำลังเป็นหัวข้อหารือกันในระดับนานาชาติเลยค่ะ
การจะหาเส้นแบ่งทางกฎหมายที่เหมาะสมกับเทคโนโลยีที่มันพัฒนาไปเร็วขนาดนี้ คงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ แนวโน้มในตอนนี้ก็คือ พยายามจำกัดบทบาทของ Ai ให้เป็นแค่ผู้ช่วยหรือผู้ให้คำแนะนำเท่านั้น
จำกัดบทบาท
ค่ะ แล้วก็อาจจะมีกฎหมายออกมาเพื่อห้ามการยิงแบบอัตโนมัติโดยสมบูรณ์ หากไม่มีมนุษย์เป็นคนยืนยันขั้นสุดท้าย ก็คือเป็นการพยายามสร้างสมดุลระหว่างประโยชน์ที่จะได้กับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ
ครับ แล้วในแง่ของการใช้งานจริงตอนนี้แหละครับ ทั้งในทางทหารและก็พลเรือน มีให้เห็นบ้างหรือยัง
ในทางทหารเริ่มมีการนำไปใช้ร่วมกับเทคโนโลยีอื่น ๆ บ้างแล้วค่ะ เช่น ใช้ร่วมกับโดรนเพื่อรับข้อมูลเป้าหมายจากมุมสูง หรือเชื่อมต่อกับระบบบัญชาการรบส่วนกลาง
อ๋อ
Ai ก็จะช่วยวิเคราะห์ข้อมูล ประเมินสถานการณ์ในสนามรบ ช่วยแยกแยะระหว่างเป้าหมายข้าศึกกับพลเรือน ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการยิงผิดพลาดได้
แล้วทางพลเรือนล่ะครับ
ส่วนพลเรือนก็เริ่มมีแนวคิดเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ อย่างเช่น การใช้ระบบล็อกปืนด้วยข้อมูลทางชีวมิติ หรือ Biometrics
Biometrics แบบลายนิ้วมือ
ใช่ค่ะ ลายนิ้วมือ หรืออาจจะเป็นเสียงหรือม่านตา เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของเอาปืนไปใช้ได้ หรือป้องกันเด็กๆ เอาไปเล่นโดยไม่ตั้งใจ
อ๋อ อันนี้ก็น่าสนใจมาก ช่วยเรื่องความปลอดภัยได้เยอะเลย
ค่ะ
ถ้ามองไปในอนาคตข้างหน้าล่ะครับ มีเทคโนโลยีอะไรที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับปืนพก A I อีกบ้างที่เราอาจจะได้เห็น
ที่กำลังพัฒนากันอยู่ก็มีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่น ระบบวิเคราะห์สภาพแวดล้อมรอบตัวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ให้ปืนมันเข้าใจบริบทมากขึ้น ว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ตรงไหน หรือมีใครอยู่ใกล้ๆเป้าหมายหรือเปล่า
โห ฉลาดขึ้นไปอีก
ค่ะ แล้วก็เรื่องการเชื่อมต่อกับเครือข่าย เพื่อรับส่งข้อมูลกับแหล่งอื่น ๆ เช่นจากโดรน หรือกล้อง ซี ซี ที วี ในพื้นที่ หรือข้อมูล จี พี เอส รวมถึงระบบยืนยันตัวตนด้วย Biometrics ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกอย่างที่บอกไปเสียง ม่านตา แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญคือ การบันทึกข้อมูลการยิงอย่างละเอียดทุกครั้ง เพื่อใช้ในการฝึกซ้อม หรืออาจจะใช้เป็นหลักฐานในทางคดีได้ด้วย
ฟังดูแล้วปี สองพันยี่สิบห้า นี่ น่าจะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นจริง ๆ นะครับ ที่ปืนพกกำลังจะเปลี่ยนจากเครื่องมือกลไกธรรมดาธรรมดา ไปสู่อุปกรณ์อัจฉริยะที่มันคิดได้ วิเคราะห์ได้ แต่ก็ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของมนุษย์อยู่
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็นำมาซึ่งความแม่นยำที่สูงขึ้น แล้วก็มิติใหม่ ๆ ด้านความปลอดภัยด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ แต่ในขณะที่เทคโนโลยีกำลังก้าวกระโดดไปข้างหน้าแบบนี้คำถามสำคัญที่เราคงต้องกลับมาขบคิดกันต่อก็คือ สังคมเราจะสร้างสมดุลระหว่างการใช้ประโยชน์จากความสามารถที่เพิ่มขึ้นของอาวุธเหล่านี้ กับการควบคุมความเสี่ยงทางจริยธรรมและกฎหมายที่มันซับซ้อนมากขึ้นตามมาได้อย่างไร
อืม เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าคิดมากครับ
ค่ะ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่เราคงต้องหาคำตอบร่วมกันต่อไปในอนาคตค่ะ